200 บวกกับท่านผอ.อีกคนละ1ผอ.ให้ลูกละ1,000ก็เป็น 1,200 ต่อ1ลูก
1,000 บาทใช่ไหมคะ
ท่านรองให้1,000ท่านผอ.ให้ 1,000 บาทไปเลย จะยังไงจะยังไง
เล่น 5 นาทีแรกนี้เป็นการวอร์มก่อน
วอ
ดูเชิงกันก่อนนะคะดูเชิงกันก่อนสำหรับนักกีฬาทั้งสองทีมนะคะ โอ้ วันนี้นายประตูของเรานะคะเป็นคุณครูวิทยาศาสตร์หัวหน้ากลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์นะคะที่สูงที่สุดในประเทศไทย โอ้โห เมื่อกี้ขาไหนเตะคะไปยังไม่ทันได้บอก
เตะครับเตะเตะเตะยังไงจะยังไง เบยา หนึ่งลูก 1,200 บาทแน่
ลูกนี้ไปยัง นะครูให้เลย10 200คุณครูมณีจันทร์ด้วยพี่ยุ้ยด้วยเมื่อกี้อ๋อ
FC ไปยะเยอะนะครับ FC พี่ดาวถึงกล้องแล้วนะ
300เพิ่มเป็น300ใช่ไหมคะ ซื้อตัว
แบบเราต้องเรียกให้ นักเรียน
ฝากทีมงานขึ้น scoreboard ให้ก่อนนะคะเลข 00 ลูก
ภาษาครูบี
เดชะนำ 1-0 แล้วลูก
เบยาจะเอาไปอีกไหมลูกนี้ ครูตั้งตีรับลูกไปแล้ว ตอนนี้ลูกนี้คนละสี่ เบยาครู
ไปยะลูกที่สองนะคะครูเดชะได้2-0
แล้ววันนี้นะครับยะถ้ายะทำแฮตทริกได้พี่ดาวอัดฉีด 1,000 บาท
เย้
ตัวเล็กแต่จี๊ดจ๊าดนะคะ วิ่งไวมาก
บายเบยา
ถึงผมจะขาสั้นแต่ผมก็ขยัน บายเบยา
แต่ผมก็ขยันวิ่ง
ปุ๊บปั๊บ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 
นักเรียนได้ลูกนะคะเตะเพื่อเธอเตะเพื่อเธอ
คุณนักเรียน คุณนักเรียนรับลูก
คุณนัทนีคุณนัทนีหลอกใครหลอกคนอื่นได้ยกเว้นหลอกคุณสุริหาคนเดียว
เตะลูกนี้เพื่อให้เธอหันมามอง แต่เธอคนนั้นอยู่ไหนนะ
คุณนัทนีหลอกนักกีฬาได้นะคะแต่คุณปริหาหลอกไม่ได้นะคะ
เบลันลุก เบลันกะจะเลี้ยงลูกสักหน่อยเลี้ยงโชว์ เอา ขาสั้นไปเลยค่ะไปเลยค่ะโอ้โห ส่งให้ใคร ลูกนี้มีผิดพลาดทางเทคนิค
พี่สจได้ไหม
โอ้โห นายประตูของเราก็คือเตะไม่เข้าแน่นอนตัวใหญ่มาก
ยังไงต่อคุณนัทลีครูลุกลับ คุณนัทลีเอาลูกไปได้ไหมตอนนี้ ตอนนี้กิมิสจกำลังจะพาไปแล้ว จะเข้าไปไหมจะเข้าไปไหมโอ้โห
ลูกนี้น้ำหนักดีนะคะ
พี
แล้วก็แผนการร้ายกาจมากนะคะสำหรับลูกนี้น้ำหนักสูงแล้วก็เตะเข้าประตูเลย
ยังไงต่อคุณนัทลีคุณนัทลีส่งลูกให้กับคุณลุกลันเบยารับลูกไป เบยาส่งให้กับคุณลุกลันคุณลุกลันเล็งลูกคุณนัทลียิงไป คุณนัทลีเตะเข้าไปได้ไหมไม่ได้ เด้ง ครูซาลีฮาดีใจได้กลับบ้าน
คืนนี้ครูสลีฮามอบรางวัลให้กับครูนัสลี แต่ลูกนี้ออกหมดแรงเลยเพราะไม่อยากได้รางวัล อันนี้เป็นลีลาเฉพาะนะคะ นักเรียนห้ามลอกเลียนแบบ ตอนนี้คุณครูทวีศักดิ์ลงสนามแล้ว
เสียงดังแปลกแปลกแปลกเลย
โอ้
ยังไง
ครูสำลีก็ฝึกเลี้ยงลูกไว้แล้วนะคะตอนนี้
มาแรงมากโอ้โห
ลูกนี้โดนตัดได้ นะคะสำหรับพี่สำลี ส่งทางไหนดีเอากลับหลังก่อนนี่ ตั้งหลักก่อนตั้งหลักก่อน
ออกไปแล้วออกไปแล้วพี่สมชยังไงต่อพี่สมชเลี้ยงลูกได้ดีมากเตะเตะเตะไปทางไหน
ตั้งหลักก่อนตั้งหลักก่อน
โอ้โหโอ้โห
หัวหน้าหมวดก็ลงมาแล้วนะคะหัวหน้าหมวดสาระการเรียนรู้ศึกษาและ ลงมาถึงได้แต้มเลย
เราจะเห็นว่าคนอื่นยิงประตูได้เพราะว่าเขามีลูกสปีวันนี้เธอยิงไม่ได้แน่นอน
วันนี้เธอฝึกเรียนไปก่อน
เล่นจนกว่า
เธอจะหันมามอง
โอเค
เราจะพลาดไปเยอะนะคะเพราะว่านักกีฬาเริ่มจะเสียสมาธิแล้ว เริ่มจะ สมาธิไม่อยู่ในสนามแล้วเนี่ยจะหันมามองหน้ากระจก
ใครจะไม่รู้นะ
โอ้ โห นี้
อ๋อก็เลยว่าออมแรงไว้หน่อย ปลุกติวมาแล้วเมื่อคืนว่าอย่าเล่นแรง อย่าเล่นแรงนะพี่
เมียสั่งเขาหรือยังเธอมี
โอ้ย โอ้ยแบบไม่ให้ลงยังไงไม่รู้
พยาบาลขอจะพักคนได้ไหม
ไม่มีใครเข้าเลย
ไม่มีใครเข้ามา
ปฐมพยาบาลตัวเองแล้วกัน
คนโสดต้องดูแลตัวเอง
สาธารณสุขสาธารณ
โอ้โห ลูกเมียกลับบ้านไปยังไงดี
ยังไม่มี
ฝึก
ทำลูกก่อนทำลูกนะคะ เดี๋ยวไม่เจอเพื่อนสนุกเนาะ
ซ้อมฝึก เขาฝึกทำลูกนั่นแหละ
โอเค
เราต้องให้ เกียรติแขกผู้มีเกียรติเนาะที่มาร่วมเราจะไม่แซวเขา เราจะแซวแต่ครูของเรา
เบอร์ 6เบอร์ 6ส่งให้เบอร์ 2ไปคุณตุ๊กกี้ ใช้กฎฟิสิกส์ใช้กฎฟิสิกส์ในการกำจัดลูก
โอ้โห
มาคุณรุตนันส่งให้คุณทวีศักดิ์บาดมาให้คุณซับรีคุณระบีส่งไปให้คุณรุตนันรุตนันมองไป
เลี้ยงลูกดีเพราะว่าเลี้ยงลูกมาแล้ว เพราะว่าพวก
เรียน ลูกโป่ง ส่งกลับให้คุณทวีศักดิ์ส่งบอลกลับไปครูรุตนัน
ไปแล้ว
ทั้งนี้โอ้โหเล่นบอล
ฮาลามีฝึกทำลูก
ที่หลัง
ฝึกทำเอา ลูกนี้พลาดไปนิดเดียวเองนะคะคืนนี้ต้องไปฝึกหนึ่งคนนะคะ แล้วก็ลงสนามเลยก่อนหน้านี้ไม่เคยลง
ครูเด่นโยนยาวไปครูอามีส่งไป โอ้ เข้าสองนายประตูนะคะ
ครูอย่าหมดแรงอย่าหมดแรง
ส่งมา น้อง
โอ้ มีสู้ อย่าหมดแรง มันกี้ ครูเด่น น้องมาดีช่วยคุณอาเจด้วย
นั่นแหละ อย่าให้บอลถึงคุณอาเซนะคะ
เดี๋ยวมันจะ
คุณอาเซ ยิ้มอย่างเดียวคุณอาเซ ครูเด่นส่งไป
โอ้ยยัง
สารสุขบอลมา โอ้ ไอ้นี่คือเราทองให้แล้วนะ เนี่ยเราส่งนายประตูระดับแบบว่าโวคลาสนะคะส่งมาแล้ว ต้องให้หวัดเสียว ครูวีบอลไว้ได้ส่งให้ครูมาลิกี อีกสองไป
โอ้ยมันออกมาถามว่าใครเตะทีนึง ลูกนี้เป็นโอ้ไม่ทันแล้ว
ไม่ผ่านนะคะ สารสุขไป
โอ้ โอ้ยมานี่
ลากไปคุณอาเซระวังคุณอาเซ
ประตูตัวเองลูก ไม่ฟาวไปต่อนะคะไปต่อ โอ้ยลูกนี้ก็หล่อลื่นเหมือนกันโอ้ยคุณมาเลยแก
เป่าฟาวเหรอ
เป่า
ได้ด้วยนะคะได้ประตูด้วยแล้วก็ฟาวย้อนหลังด้วยนะคะ หมดเวลายัง อ่ะ ลงมาอีกสักรอบหนึ่งสำหรับเบอร์34 แมตช์นี้
คือเปื่อย แบบนี้จะเตะให้เธอดูอีกครั้งหนึ่ง
เตะจนกว่าเธอจะหันมามอง ไม่รู้ใคร